ท่ามกลางกระแสความสงสัยนะครับว่าตกลงแล้วภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่าที่เราระบุว่าถ้าฉีดไวรัสให้ประชากรเนี่ยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยจะช่วยทำให้คนเนี่ยไม่ติดไวรัสโควิดเพราะปัจจุบันเนี่ยพอไวรัสโควิดเดลต้ามานะครับเราจะเห็นได้ว่าหลายประเทศเนี่ยไม่สามารถป้องกันการติดไวรัสได้แม้ว่าจะฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับที่ถือว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดสูงนะครับ แต่สุดท้ายนะครับก็ยังติดแล้วก็ยังแพร่ระบาดกระจายอยู่ทั่วทั้งประเทศนะครับ กลับกันนะครับอังกฤษนะครับประเทศอังกฤษเป็นประเทศที่ปัจจุบันเนี่ยไม่สนใจยอดของการติดเชื้อเรียบร้อยแล้ว ก็อังกฤษประกาศครับว่าหากว่า วัคซีนเนี่ยสามารถควบคุมอาการป่วยหนักและตายได้เนี่ยถือว่ามันทำหน้าที่ของมันได้อย่างสำเร็จลุล่วงแล้ว รัฐบาลอังกฤษนะครับมีนโยบายในการเปิดเมืองตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยอังกฤษเนี่ยในฐานะประเทศที่เป็นเจ้าของวัคซีนอย่าง แอสตราเซเนกา เนี่ยได้ระดมฉีดวัคซีนให้กับพลเมืองไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลน่ะมองว่า หลังจากฉีดให้พลเมืองเนี่ยครบถ้วนเพียงพอแล้วเนี่ยก็เหมาะสมที่จะเริ่มกลับมาเปิดเมืองเพื่อให้เศรษฐกิจต่างๆเนี่ยกลับมาหมุนเวียนแล้วก็เดินหน้าต่อได้ โดยที่ยอดนะครับผู้ติดเชื้อโควิดนะครับหลังจากเปิดเมืองเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อนะพุ่งขึ้นไปนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน รายต่อวันซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ ขนาดว่าปัจจุบันเนี่ยผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนเนี่ยก็ลดลงมานะครับตอนนี้ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่ารายต่อวัน แต่ขณะเดียวกันครับอังกฤษก็ไม่สนแล้วครับบอกว่าติดก็ติดไป ตราบใดก็ตามที่ ติดแล้วเนี่ยคนที่เจ็บหนักนะครับเข้าโรงพยาบาลหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยจำนวนเนี่ยไม่สูงเกินไปนะครับโดยเทียบกับอะไรครับเทียบกับไข้หวัดใหญ่หรือว่าอินฟลูเอนซ่านะครับโดยอังกฤษเนี่ยเอาสถิติของการเสียชีวิตจากไข้หวัดใหญ่นะครับอย่างปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ย สถิติการเสียชีวิตจากไข้หวัดใหญ่ของอังกฤษเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน รายถึง สามหมื่น รายนะครับรวมทั้งอังกฤษและก็เวลส์นั่นแปลว่าถ้าการเสียชีวิตจากโควิดเนี่ยไม่สูงไปกว่าไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลเนี่ยก็หมายความว่าโควิดเองเนี่ยก็เทียบได้กับว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ ประจำปีนะครับที่ก็มีการฉีดวัคซีนเพิ่มภูมิแล้วก็ติดก็กินยาให้รักษาหายตามปกติ ขณะที่ของไทยนะครับสถิติปี สองห้าหกสาม เนี่ยเรามีผู้เสียชีวิตจากไข้หวัดใหญ่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ รายต่อประชากร หนึ่งแสน คนหรือถ้าคิดเป็นประชากร หกสิบเก้า ล้านคนนี่ก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน นั่นหมายความว่าหากเราเนี่ยฉีดวัคซีนได้มากพอนะครับมียารักษาทั่วถึงนะครับแล้วก็ตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่เกินอยู่ที่ประมาณสัก หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง เนี่ยก็ถือได้ว่า ไวรัสโควิดเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากไข้หวัดใหญ่ที่มาตามฤดูกาลซึ่งทั้งหมดแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันจะกลายเป็นนโยบายหรือกลายเป็นอนาคตที่เราจะต้องอยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า ให้ได้เหมือนกับที่เราอยู่กับไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลครับ